มาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เจ้า Sennheiser EWD รุ่นนี้มีค่า latency ที่ต่ำที่สุด ฟังก์ชันใหม่ที่เป็น key feature ของรุ่นนี้เลยก็คือเขาอ่ะมี Application ครับ มันสะดวกมากนะ ทุกอย่างอยู่บนแอป ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มจบในตัวเลย คอนเสิร์ตใหญ่ของพี่ๆ No One Else ใช้ตัว Wireless EWD เรียกว่าเป็นวงแรกเลยที่ใช้รุ่นนี้ในคอนเสิร์ตใหญ่ครับผม
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ
สวัสดีครับ วันนี้ CT Music เรามีสินค้าใหม่มาอีกแล้วครับ เป็น Digital Wireless System จากแบรนด์ชื่อดังเราแบรนด์ Sennheiser ครับ เป็นรุ่นที่ผมรอคอยนะ เพราะว่าตัวนี้ออกมาในตลาดโลกน่าจะมาสัก 2 ปีกว่าแล้ว ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ครับก็มาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วเป็นคลื่นของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับ เจ้า Sennheiser EWD รุ่นนี้ครับเรียกว่าออกมาแทนรุ่นเดิมที่เป็น EWG4 ก็คือเป็น Evolution Wireless System Generation ที่ 4 ละ ซึ่งอันนี้ก็ออกมาแทนเป็น Generation ที่ 5 ก็ได้นะ ซึ่งเรียกว่าต้องออกมาสู้กับค่ายยักษ์ใหญ่ในตลาด Wireless เหมือนกันก็คือค่ายแบรนด์ตัว S นะ อันนี้ก็ S เหมือนกัน แต่ว่าต้องเอาออกมาสู้ให้สมน้ำสมเนื้อหน่อย เพราะว่ารุ่นเดิมเนี่ยเป็นอนาล็อก ซึ่งย่านเสียง high ก็จะมีความคมชัดที่สู้ดิจิตอลไม่ได้ ซึ่งตัวดิจิตอลตัวนี้ครับ ก็จะให้ย่านเสียงที่มีความคมชัดมากขึ้น รวมไปถึงตัว EWD รุ่นนี้ครับ มีค่า latency ที่ต่ำที่สุด 1.9 millisec เลยนะ เรียกว่าเร็วมากๆ ใน range ราคาช่วง 30,000 เนี่ย และอีกฟังก์ชันใหม่ที่ผมคิดว่าเป็น key feature ของรุ่นนี้เลยก็คือว่าเขามี Application ครับ ที่เชื่อมต่อกับตัว receiver เนี่ยครับ ทุกๆตัวสามารถ add เข้าระบบแล้วเราก็จัดการผ่านแอปบนโทรศัพท์ได้ ซึ่งผมมองว่าเป็นจุดขายที่ดีมากๆนะ ตีว่าเป็นวงดนตรีแล้วกันเนาะเราวงดนตรีเราบางทีเราไป sound check sound engineer ที่ทำ monitor engineer เนี่ยอาจจะต้องทำหลายอย่าง ต้องดูระบบ wireless ด้วย การที่เขาสามารถไปเช็คมอนิเตอร์เช็คอะไรแล้วก็ดูเช็ค wireless การทำงานได้ด้วยเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากทำให้การทำงานหน้างานเนี่ยเร็วมากขึ้นพอสมควรเลย และในรุ่น EWD นะครับก็ยังมีตัวเลือกในการเลือกมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ handheld เนาะซึ่งเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนหัวไมค์ในรุ่นที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น E 8 3 5 8 4 5 9 3 5 9 4 5 หรือรุ่นอื่นๆอีกมากมายก็สามารถเอามาเลือกใช้กับตัวรุ่น EWD นี้ได้ครับรวมไปถึงตัว Belt Pack ที่เราใช้งานกับไมค์ลาวาเลียหรือว่าจะเป็นกีตาร์ที่มาพร้อมสายแจ็คเสียบเนาะอะไรก็แล้วแต่ก็ยังมีตัวเลือกให้เลือกเหมือนเดิมครับก็คุณสามารถเลือกใช้กับการใช้งานคุณได้เลย การใช้งานตัวเครื่องก็เรียกว่าใกล้เคียงกับตัว G4 นะครับซึ่งเมนูการกดปุ่มเนี่ยก็ให้ปุ่มมาเหมือนเดิมแหละมีปุ่มบังคับขึ้นลง ปุ่มเซตปุ่ม ESC แล้วก็ปุ่ม sync สัญญาณนะครับซึ่งเราก็สามารถกดเลือกการ display ของหน้าจอได้ว่าจะโชว์ชื่อ หรือว่าจะโชว์ตัวคลื่นที่ใช้อะไรอยู่นี่เราสามารถเข้าเมนูได้ครับด้วยการกดปุ่มเซตซึ่งก็จะมีให้เลือก gain AF out mute lock scan channel การจูน แล้วก็ reset ซึ่งก็เมนูไม่ได้มีอะไรให้เลือกซับซ้อนมากนะครับ ก็เรียกว่าใช้งานง่าย การปรับ gain ไมค์ก็ทุกคนผมว่ารู้อยู่แล้วแหละ ปรับ gain ให้เหมาะสมกับเสียงร้องที่เราใช้งานเนาะ AF out ก็คือสัญญาณ audio out นี่แหละว่าเราจะใช้ความดังเท่าไหร่ก็สามารถเลือกปรับได้เลย การ mute lock ก็คือว่าจะให้มัน mute lock อะไรด้วยไหม Auto Scan อันนี้เรียกว่าจะเป็นฟังก์ชันหลักก็คือเราสามารถกดเพื่อสแกนคลื่นได้ อันถัดไปก็คือการเลือก Channel บางทีเราจะเลือกแบบ manual ก็สามารถเลือกได้ครับ แล้วก็การจูน อันนี้ก็เรียกว่าเหมือนเราเลือก ปรับจูนค่าที่แตกต่างไปจากของโรงงานเนี่ยก็สามารถปรับได้ และสุดท้ายก็คือปุ่ม reset ก็คือ reset ค่านะครับ ก็ที่ตัว receiver ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เรียกว่าก็ใกล้เคียงกับการใช้งานเดิม ส่วนมาถึงตัวส่งนะครับที่เรามีให้เลือกถึง 2 ตัวเนี่ยครับ ก็จะมีปุ่มเปิดอยู่ด้านล่างนะครับเราสามารถกดเปิดได้เลย แล้วก็จะมีปุ่มข้างคือเป็นปุ่ม sync กด sync กับเครื่องเนาะ ก็สามารถใช้งานได้เลย ส่วนอื่นไม่มีอะไรนะครับ มีปุ่ม mute ไมค์ด้านหน้านะครับ ส่วนการเปลี่ยนถ่านก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ตามสไตล์ของ Sennheiser เบ้าอย่างนี้มีตัวล็อกแบบนี้เนาะใช้งานได้ มาดูถึงตัว Body Pack ครับ ก็เรียกว่าดีไซน์ผมว่าดูมินิมอลขึ้นนะเรียบหรู แล้วก็การปลดล็อกก็กดด้านข้างครับ ปุ่มเปิดอยู่ด้านใน ผมว่าดีนะการที่ดีไซน์ปุ่มเปิดด้านในเนี่ยทำให้คนที่ใช้งานอาจจะไม่รู้จักเครื่องเขาชอบกดปิดเครื่องกัน ซึ่งมันเป็นความเสี่ยงสำหรับหน้างานมากนะ อันนี้เขาเลยให้ปุ่มด้านบนเนี่ยที่สำหรับกดเปิดปิดเนี่ยเป็นปุ่ม mute แทนครับ เป็นการดีไซน์ที่ดีนะ ผมว่าเหมาะสมกับการใช้งานมากเลย แล้วก็ปุ่มอื่นนี่มีอะไรแล้วครับ ก็มีปุ่ม sync แค่นี้เอง ต่อไปจะเป็นการใช้งาน Application ของตัว EWD นี่ครับ ซึ่ง Application ของเขาเนี่ยก็สามารถโหลดได้จาก Google Store หรือว่า App Store ของ Apple นะครับ ซึ่งแอปเขาก็จะชื่อตัว Smart Assist เนาะ แล้วก็โหลดมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้การใช้งานครับ มันก็อยู่หน้าเริ่มต้นครับ ขึ้นว่า add device to set up เราก็สามารถ add ของเราได้เลย เรากดบวกเข้าไปครับ ที่หน้าแรกไกด์เขาก็จะบอกว่าเราต้องกดปุ่ม sync ยาว 3 วินาทีนะ เราก็กดไปเลย อุปกรณ์นั้นๆก็จะโชว์ขึ้นมาในระบบเนาะ ซึ่งอันนี้ผมต้อง add 2ตัวนะ ผมทำเหมือนกันเลย ทีนี้ทั้ง 2 อุปกรณ์ครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาอยู่ในระบบบนแอปแล้ว ทีนี้เราก็กดเลือกเพื่อที่จะ add อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปใน system ของเราเนาะนี่ผมกดเข้าไปแล้วบวก อุปกรณ์ตัวที่ 1 แล้วก็อุปกรณ์ตัวที่ 2 ครับ เพื่อ add เรียบร้อยแล้วเราก็กด next ถัดไปได้เลยในหน้าถัดไปครับ มันก็จะขึ้นว่าเราจะใช้ย่านสัญญาณไหน ซึ่งอันนี้ให้เราเลือกมาที่หน้า country ครับ แล้วก็เลือกประเทศไทยได้เลย มันก็จะสแกนช่วงสัญญาณที่ใช้ในประเทศไทยครับ หลังจากที่มันสแกนเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะโชว์สัญญาณเลยว่า 2 อุปกรณ์นี้ใช้งานคลื่นไหนดี ซึ่งมันก็เปลี่ยนให้แล้วด้วยนะเนี่ย แต่ที่ทุกคนเห็น ก็จะเป็นอันที่ผมสแกนมาล่าสุดแล้วเรียบร้อย go to dashboard ก็จะเป็นหน้าอุปกรณ์ 2 ตัวนี้ อันนี้เรายังไม่ได้ลิงก์กับตัวอุปกรณ์นะ เราก็สามารถเปิดให้มันลิงก์กันได้ด้วยการกด sync ผมจะใช้ตัวนี้ใช้กับ ไมค์ handheld นะครับ กด sync แล้วเราก็กดที่เครื่อง sync เหมือนกันปึ๊บ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับ ผมลิงก์เจ้าไมค์ handheld ตัวนี้เข้ากับ wireless ชุดนี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกเครื่องนึงทำเหมือนกันครับ กด sync ครับผม แล้วก็กด sync ที่ตัว transmitter เป็นอันเรียบร้อยครับ 2 ตัวนี้เชื่อมต่อกันเรียบร้อย ซึ่งถ้าเกิดใครมีระบบที่ใหญ่กว่านี้ หรือว่าใช้งานมากกว่านี้ก็สามารถทำวิธีเดียวกันเนี่ยแหละครับ ใช้งานได้เลย ซึ่งมันเป็นการทำงานที่สะดวกมากนะ ทั้งหมดสามารถโชว์อยู่บนแอปโทรศัพท์มือถือของเราได้เรียบร้อยเลย แต่ว่าจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งครับ ก็คือด้วยว่าการทำงานของแอปเนี่ยทำงานผ่านบลูทูธเพราะฉะนั้นระยะการทำการมันจะไม่ได้ไกลมาก มันอยู่ที่ประมาณสัก 20-30 เมตรเท่านั้นเอง แต่ก็เรียกว่าเพียงพอการทำงาน และ Application ตัว Smart Assist เนี่ยครับยังสามารถรีโมทคุมค่าต่างๆของเครื่องได้นะครับ อย่างเช่นนี้ผมกดเข้ามาที่เมนูแล้ว เรากดเลือกไปที่ Audio Sync มันยังมีการเลือกการปรับ gain audio out อะไรเหมือนหน้าเครื่องเลย ล็อกตัว transmitter ล็อกตัว receiver มีเหมือนกันรวมไปถึงหน้า frequency ครับ ก็สามารถเลือกกดสแกนในหน้านี้อีกรอบหนึ่งได้ เรียกว่ามันสะดวกมากนะ ทุกอย่างอยู่บนแอป ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มจบในตัวเลย หลังจากที่ฟังผมแบบพร่ำพรรณนา Spec กันมาพอสมควรนะครับ ซึ่งก็มีวงรุ่นพี่ของพวกเราครับ ก็คือพี่ๆวง No One Else เนี่ย คอนเสิร์ตใหญ่ของพี่ๆ No One Else ก็ใช้ตัว Wireless EWD เป็นวงแรกเลยที่ใช้รุ่นนี้ และเสียงในคอนเสิร์ตจะเป็นยังไง เรียกว่าเดี๋ยวเราไปฟังกันเพลินๆฟินๆกับคอนเสิร์ตพี่ๆ No One Else กันเลยครับ
ก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไร รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าเธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวาน เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้า เธอคือกาแฟในตอนเช้ายิ่งนานวันยิ่งฉันต้องมีเธอ เพิ่มเติมมากกว่าเธอคือไฟที่ให้ไออุ่นฉันในคืนที่หนาวเย็นคือคนเดียวที่อาจจะได้เห็นเมื่อฉันลืมตาไม่เคยพอกับการได้มีเธอมาใช้ชีวิตด้วยกันแค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกันนั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธอข้างๆให้ได้ยินเสียงที่เธอหายใจแอบกระซิบเบาๆว่า แค่มีเธอฉันยอมหมดทั้งใจ
ก็เป็นยังไงบ้างครับ เรียกว่าฟังกันเพลินๆฟินๆเลยนะครับและนอกจากตัวเครื่องครับ ผมคิดว่าทุกคนคงมองหาอุปกรณ์เสริมแหละ ไม่ว่าจะเป็นตัวเคส rack หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ผมมีเคส rack มาแนะนำครับ ก็คือเป็นของค่าย Gator ก็เรียกว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ทำเคสมาอย่างยาวนาน แล้วก็ทุกคนไว้ใจ ใครที่มองหาเคส rack ใส่ไมค์หรืออุปกรณ์ in-ear อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแนะนำ Gator นี้เป็นตัวเลือกของคุณอีกสัก choice หนึ่งนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าใครอยากจะลอง test อยากจะต้องการคำแนะนำจากทาง CT Music หรือใครอยากจะใช้งานระบบ Wireless System ระบบใหญ่เนี่ยก็สามารถปรึกษาทาง CT Music ได้ครับ ก็ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เรามีทุกช่องทางเลยก็ติดต่อมาได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เธอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ